แฟนก็บอกขายเนื้อไหมเราบอกโอ้เราไม่เคยทำอ่ะนะเออก็ลองดู การที่เป็นเนื้อไดเอทเนี่ยเราไม่เคยกินเนื้อแบบนี้เรากินเนื้อแบบสดมาแล้วก็มาย่างเลยเวลาเราได้ไปทดลองกันเนี่ยแล้วชอบ จุดประกายที่ว่าอยากเปิดร้านให้ทุกคนเนี่ยได้บริโภคเนื้ออีกแบบหนึ่ง คนมาทานเนี่ยเขาจะได้ texture ที่ดีแล้วได้รสชาติและกลิ่นแล้วต่างกันมาก เขาจะต่อรองให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่จ่ายซะกาต คือบททดสอบยิ่งใหญ่เหมือนกัน แต่ตอนที่คอยคิดก็ทราบเราตลอดกว่าจะได้มาเนี่ยมันลำบากนะไม่เสียดายเหรอ ก็ขอดุอาอฺตลอดว่าถ้าทรัพย์สินเราจะหมดเนี่ย ขอให้หมดหนทางของเรา ปีสี่สิบช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่แตกเนี่ย ปกติแล้วบ้านผมเนี่ยเกี่ยวกับทำวัสดุก่อสร้างธุรกิจพวกนี้มันล่มสลายหมด พอดีภรรยาผมเนี่ยเป็นลูกครึ่งประธานรู้รู้กันอยู่ว่าพวกลูกครึ่งประธานเนี่ยเกี่ยวกับเนื้อ แฟนก็บอกขายเนื้อไหม เราบอกโอ้เราไม่เคยทำอ่ะนะเออก็ลองดูก็เริ่มจากตลาดไทยเลยครับแล้วผมก็ไม่มีความรู้เรื่องเนื้อเลย ต้องวิ่งถามว่าตลอดว่านี่ชื่ออะไรอันนี้เป็นเนื้ออะไรเนี่ยถามเขาตลอดมาอยู่ตลาดไทยได้สักพักนะครับแล้วก็มันเกิดโรคแอนแทรกขึ้นมาก็เลิกก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็โอ้ทำลำบากอยู่หลายปีครับ ในช่วงหนึ่งก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆในบ้านเรามากมายเป็นที่มาได้เนื้อที่ดีอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์พวกเนี้ยสายพันธุ์ของบ้านเราเนี่ยก็ยังสู้เขาได้อย่างสบายมากญี่ปุ่นมีวากิวเราก็มีวากิวเขามีแบงกัสเราก็มีแบงกัสเขามีเชอร์เล่เราก็มีเชอร์เล่คือทุกอย่างที่ต่างประเทศมีแล้วก็เป็นคุณภาพที่ดีเนี่ยของเรามีหมดครบรอบๆบ้านเราเนี่ยการเลี้ยงงัวเนี่ยยังสู้บ้านเราไม่ได้เรื่องผสมอาหารสูตรการผสมอาหารกินอาหารยังไงให้เนื้อออกมาดี เวลาเราเริ่มมีกำลังแล้วเราได้สัมผัสลิ้มรสการที่เป็นเนื้อไดเอทเนี่ยผ่านการวิธีบ่มด้วยอุณหภูมิที่ที่กำหนดไว้เราไม่เคยกินเนื้อแบบนี้เรากินเนื้อแบบสดมาแล้วก็มาย่างเลยใช่ไหมครับกลิ่นหรือว่า texture ของมันเนี่ยมันต่างกับเนื้อที่เราเชือดสดๆรสชาติและกลิ่นแล้วต่างกันมาก มันก็เป็นจุดประกายที่ว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องเปิดนะเปิดร้านที่ให้ทุกคนเนี่ยได้บริโภคเนื้ออีกแบบหนึ่งถ้าใครได้ลองแล้วเนี่ยจะชอบสไตล์นี้มากครับ แล้วก็เรามีหลากหลายหลายตัวให้เลือกอันนี้เป็นแองกัสสันนอกตัวนี้มันจะหอมพวกเนี้ยอย่างนี้ก็ประมาณหกสิบวันถ้านี้มันจะเข้มนิดนึง เพราะเกิดการผ่านการบ่มมาแล้ว เจ้าของร้านเขาบางคนเขาไม่เข้าใจทำไมต้องฮาลาลเขาเคยมาปรึกษาที่ร้านเหมือนกันว่าคำว่าฮาลาลทำไมเรามุสลิมต้องเน้นเรื่องฮาลาล เราบอกว่าเน้นเรื่องฮาลาลเนี่ยมันมาจากพระเจ้า การเชือดฮาลาลเนี่ยเขาบอกเชือดยังไง เชือดโดยมุสลิมโดยวิธีไหนเราบอกวิธีให้เลือดมันออกทีเดียวไม่ให้ทรมานให้เลือดมันออกเขาก็เข้าใจนะว่าเออถ้าไม่ฮาลาลแล้วบรรดามุสลิมเนี่ยจะทานไม่ได้เขาก็เลยว่าโอ้เขาก็ความรู้ว่าเออต้องพัฒนาเป็นเรื่องฮาลาลให้ได้ ความคาดหวังจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้รายได้ตรงนี้จากร้านตรงนี้ครับช่วยเหลืองานศาสนามากกว่าที่กีที่เราให้มาเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังว่าเราเราต้องเก็บไว้คนเดียว เขาจะต่อเราให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่จ่ายซะกาต คือบททดสอบยิ่งใหญ่เหมือนกัน แต่ตอนที่คอยคิดก็ทราบเราตลอดกว่าจะได้มาเนี่ยมันลำบากนะไม่เสียดายเหรอ ก็ขอดุอาอฺตลอดว่าถ้าทรัพย์สินเราจะหมดเนี่ย ขอให้หมดหนทางของเรา